สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวคันหูให้เพื่อนช่วยหาสาเหตุส่องดูเจอเต็มๆคีบออกมายิ่งกรีดลั่นบ้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะพรึงเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของฟิลิปปินส์ได้มีการแชร์คลิปสุดช็อกหลังหญิงสาวรายหนึ่งได้ไปนอนกับเพื่อนเพื่อติวหนังสือแต่จู่ๆก็รู้สึกเจ็บหูคล้ายกับมีอะไรขยับอยู่ในนั้นแต่หลังจากที่ขอให้เพื่อนช่วยส่องไฟดูก็ยิ่งช็อกคีบออกมายิ่งกรีดลั่นบ้านเลยทีเดียวโดยรายงานระบุว่าหญิงสาวรายหนึ่งได้ไปนอนกับเพื่อนเพื่อติวหนังสือเมื่อจู่ๆก็รู้สึกเจ็บหูคล้ายกับมีอะไรขยับอยู่ในนั้นหลังจากที่ขอให้เพื่อนส่องไฟดูก็ยิ่งช็อกเพราะปรากฏว่าสิ่งที่เข้าไปในหูของเธอก็คือแมลงสาบตัวเป็นๆที่ไต่เข้าหูไปโดยที่เธอไม่รู้ตัวซึ่งเธอเผยว่าเธอรู้สึกเจ็บหูมากและไม่สามารถทนรอจนถึงเช้าได้เพราะมันจะเจ็บขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องให้เพื่อนๆช่วยคีบแมลงสาบออกมาให้ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าสาวๆกลุ่มนี้พยายามใช้เบบี้ออยล์หยอดเข้าไปในหูและใช้แหนบคีบแมลงออกมาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเธอถึงกับร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดระหว่างดึงออกมาแต่หลายครั้งก็หลุดออกมาได้แค่ขาจนในที่สุดก็สามารถดึงแมลงสาบขนาดใหญ่ออกมาจากรูหูได้ทำเอาทุกคนถึงกับกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียวทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วต่างสะพรึงและขนลุกไปตามๆกันซึ่งอย่างไรก็ตามแพทย์ด้านหูคอจมูกได้ออกมาแนะนำว่าหากพบเจอแมลงเข้าหูและไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้ในทันทีให้พยายามเช็คดูก่อนว่าแมลงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ถ้ายังเป็นๆอยู่บางครั้งจะได้ยินเสียงคล้ายกับอะไรบินอยู่ในหูซึ่งเราจำเป็นต้องทำให้แมลงตายก่อนโดยแพทย์แนะนำให้ใช้เบบี้ออยล์หยอดเข้าไปแต่สำหรับการใช้น้ำหยอดหูนั้นไม่แนะนำเพราะอาจจะทำให้ชิ้นส่วนของแมลงหลุดออกจากกันขณะที่การใช้เบบี้ออยล์ก็อาจจะทำให้หูเจ็บได้หากมีแผลและหลังจากนั้นก็แนะนำให้รีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจให้มั่นใจว่าไม่มีแมลงอะไรหลงเหลืออยู่ในหูอีกขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ